ว่าไงนะ
วันปีใหม่มี มี มีเมืองหิมะ
ที่ไหนคะ
ที่ที่ตรงนี้แหละ
อืมดูได้ไงอ่ะ เฮ้ยจะไปไหนรู้หรือยังว่าเราจะไปไหนคะ
ไปซื้อเค้กให้ป้าแตน
อ๋อ วันอะไรวันอะไร
ได้เป่าเค้กอีกแล้ว
วันเกิดป้าแตนเหรอลูก
ใช่
วันเกิดป้าแตน
อืมอันนี้เค้กจากใครรู้ยัง
แต่เอ็มมินน้อยก็ได้เป่า
จาก จาก
ลุงพล
ไม่ใช่ จากยายอ้วน
ยายอ้วน
จากแม่อ้วนจากแม่อ้วน
อืมหนูต้องเรียกยายเนาะ
เรียกยายอ้วน
อืม ยายอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะทำอะไรให้ดูนะ
อ้าวทำอะไรคะ เอาเอา
อ่ะไป
ไหนอามินน้อยหายไปไหนอ่ะ ระวังรถนะคะ โอ้ยแค่นี้ก็ต้องให้อุ้มด้วยเหรอ มันเดินแค่ไม่กี่ก้าวเองนะเนี่ย
สามเก้าเมตร
สามเก้าเมตร
สามเก้า
สามเก้าเมตร
อยากนั่งไหมรถแบบนี้นั่งดีนะ
เอ็มมินน้อยเคยนั่งไหม
เคยนั่งป่ะ
เคยนั่งไหมน่ะเพื่อนเพื่อนน่ะนั่ง
ไม่เคยหรอก
ไม่
ถึงแล้วร้านแพรเบเกอรี่
ลุงเสือดูนี่
อ่า อ่ะถอดรองเท้าก่อนค่ะ
เอาเค้กวันนี้
<laughs> อันนี้มันเค้กเด็ก
แค่นี้แค่ป้าแตน
ๆ
มันน่ารัก
จะสั่งเค้กมะพร้าวครับ ไว้มีเพลง
เดี๋ยวแม่ซื้อให้
อะไรนะ
ถ้าวันเกิดหนูจะให้แม่ที่ซื้อแบบนี้ให้
อ้าวเหรอ
อ่า
โอ้อยากได้แบบนี้เหรอ
อยากได้แบบนี้
สอง
มันมีสอง
โอ้ย
เดี๋ยวแม่สั่งให้
ไม่เห็นจะรู้เลย
ถ้านั้นก็เราก็เอาเลยใช่ไหม ถามดูถาม หวานแวว
อ้าวได้กระเป๋าตังค์มาจากไหน
ก็ลุงเสือให้
อ่ะจริงเหรอลุงเสือยังไม่ได้ให้นะเมื่อกี้น่ะ
แล้วเงินหนูล่ะห้าสิบบาทอยู่ไหนลูก
มันในกระเป๋าแล้ว
โอ้
โอ้ ในกระเป๋าแล้ว
ย อ่ะปะปะปะให้ก็ให้
เออ
ทำยังไงได้อ่ะยึดไปแล้วอ่ะ
ยึดไปแล้ว
อะไรอย่างงี้
ตอนนี้เราก็มาเดินตลาดนัดกุดเรือคำนะฮะมีตังค์เท่าไหร่คะ มีตังค์เท่าไหร่คะ มาเดินตลาดนัดแล้วมีตังค์เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
จะพอซื้ออะไรหรือเปล่านะโอ้ยมันจะพอเหรอลูกฮะ
เออ
ไหน
นางว่าจะมาอ้าว
ยานี้ลูกอะไร
มามามาลูกลูกบักหวดค่าค่ะ
ฮะ
ขวด
บักหวดค่าจ้าสิบบาท
เลอ
นี่ไงนี่
เนี่ยสิบบาท
ยังมีกินอีกอันเนี่ย
อ๋อ
หวานนะเสือหวาน
เหลือเอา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 
มันจะเป็นหวานหวาน
สิบบาทเลยยาย
อ่าซื้อ
เอาเอาโอเคเอาเอาถุงหนึ่งเอาห่อไอ้พวงหนึ่ง
อู้
มันคล้ายๆลูกว่าไหมอ่ะ
คล้ายๆนั่นแหละมันมันคล้ายกันยาวกับลูกมะหวด
คล้ายๆกันแต่มันไม่ แต่มันไม่ใช่
อืมแต่มันไม่ใช่ใช่ไหม
กินแล้วฟันดำนะปากก็ดำ
มันดำแต่ว่ามันก็หวานไม่ไม่ไม่
อืม
หวาน
ไม่มีท้องเสีย
อืม
อ๋อไม่ให้
เอาเอาเอาไหนเอาตรงไหนเอาเอาไหน
มันจะฝาดฝาดมันจะเคลือบเคลือบลำไส้
เอาไหนล่ะ
ใช่เครื่องลำไส้
ถามเขาเอาพวงไหน
คุณยายเก็บมาจากไหนครับ
มาจากสวนจ้ามันเป็นน้ำโพนน้ำบาน
อ๋อ ครับ
อ๋อไม่มีเรื่องดึงเขาไม่ลงลูกเขาไม่ลง
เออไม่ใช่น้ำสวนยาง
อืม
ตามตาม ผมแกงใส่ปลา ผมแกงใส่ปลาค่ะ
นี่ไงยากมากเนี่ย
ยังไม่
หน้า
มาน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้าเออน้ำเต้า
ยังบ่ค่ะ
ทำไมมันไม่มีเด้งดึงไม่มันไม่มีเด้งดึง
โอ้ย่าเอาไปแกงไหมเนี่ย
แกยังไง
ไม่รู้อะแกงใส่กระดูกไก่โครงไก่อะไรอย่างงี้ไหม
แกงอะไร
อืม
แกงกินไม่เป็น
ครับ
น้ำสิบบาท
อุ้มไม่ได้ลุงเสือถือของลูก
ทั่วกับมัดละสิบสามมัดเช้า
มาละสิบบาท
มัดละสิบสามมัดยี่สิบ
เอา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 
ร้อยหนึ่งสิบห้ามัดเอาไหม
เอาเอาสามมัด
เยอะเอาเอามาเนื้อ
<laughs> เอาสามมัดนี่แหละเอาไว้ไว้ตำกิน
ขาย
แล้วก็มากินกับน้ำพริกด้วย มีสามสีเอาแบบสามอย่างละอันเลยฮะ
อย่างละอัน
ผสมกัน ปลูกเองเลยเหรอครับ
จ้า
อ๋อ เดี๋ยวเราซื้อหอมกระเทียมด้วยนะ ไว้ทำกับข้าวอ่ะอืม โหมะม่วงสุก อันนี้ใช่อันนั้นไหม น้ำดอกไม้อ๋อ
น้ำดอกไม้
โอ้ลูกสวยมาก
ลุงเสือก็จ่ายให้หนู
ฮะอะไรนะ
ถ้าไม่พอลุงเสือก็จ่ายให้หนูสิ
อ้าว อันนี้กี่บาท
เออเอานั่นแหละได้อยู่ได้อยู่
ตัวนี้พอแน่นอนตัวนี้สิบสองบาท
สิบสองบาทโอเคจ่ายเองเลยอันนี้สิบสองบาท
เอาเอาสีไหนลูก
เอาสีอะไรคะ
สีอะไร
เอาสีชมพู
โอ้นางมีกระเป๋า
อ่าควักตังเองเลย
โอ้
นางมีกระเป๋าส่วนตัวด้วย
เดี๋ยวเด้อใส่ถุงให้โอ้ยไม่ใช่ถุงให้
โอ้ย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 
ของกินไม่สนแล้วเหรอกินแต่เอสนใจแต่ของ
เดียว
แต่
เล่นแล้ว
เหรอ
ว่าจะซื้อขนมไง
สีเดียวเหรอ เอาสองอัน
สองอัน
อ้าว
เอาสีไหน เอาสีไหนอีก
สีม่วงโอเคสีโรงเรียนไง สีโรงเรียนเขาสีม่วง
ชมพู ม่วงชมพูใส่ถุงเลยค่ะ ยี่สิบสี่บาท เดี๋ยวตังทอนก่อน
อ่ะทำไมหมดแล้วกระเป๋าหนูนะ ตังหนูนะหมดแล้วนะ
อ่า
อืม นี่ น้ำผึ้ง
เอ่อเอาตัวไหนดีวะ
อันนี้สองห้าอันนั้นสองหก
รังผึ้ง
น้ำผึ้ง
ว้าว
นี่ไหมอะไรจ้าบาท
อันนั้นสองหก
สองสองห้า
สองไม่เอาลูกไม่
มันโลละห้าสิบบาทใช่ไหม
ชิมได้เหรอ อะไรเนี่ยมาแล้วเป็น ให้ลุงมาอุ้มเนี่ยฮะ
มีปีโป้ด้วย
ไหน
น่ะ
ใช่เหรอ โอ้ย จะกินอะไรคะ
จะกินขนม
ยังไม่มีร้านขนมเลยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ร้านนู้นขนม
เอาสองถุง จากสวนเหรอ
โอ้น้ำลำไยน่ากินจังเลย
เอาสองถุง
กินไหมน้ำลำไยกินไหมคะไม่เอา
ไม่เอาค่ะหนูเอาของเล่นอย่างเดี้ยว
ชื่อแล ว
โอ้ยน่ากินจัง เอาอะไรดีคุณผู้ชมเอาอะไรดี เอาหมึกแล้วกันนะฮะของโปรดเรา ขอแห้งๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมาเอานะครับ เอาไม่เปรี้ยวสองไม้ครับ อ่ะนะก็ได้ ของกินพอสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ให้กับเสือพาไปสวัสดีครับ